สอนปรับสีโทนภาพยนตร์สวยๆแบบนี้ทำได้ง่ายด้วยมือถือเครื่องเดียวครับแอป CapCut ไปดูกันเลย
อย่างเจ๋งเลยครับ เราไปทำกันดีกว่า ไป
เข้ามาที่แอปของ CapCut และเตรียมไฟล์วิดีโอของคุณเข้ามาได้เลยครับ หลังจากนั้นกดที่คำว่าฟิลเตอร์ครับ เลือกไปที่หมวดหมู่ภาพยนตร์ฮะใช้โทนส้มเขียวนะครับ กดได้เลย หลังจากนั้นนะฮะกดที่คำว่าปรับแก้ครับ ปรับความสว่างไว้ที่ 7 ครับ คอนทราสต์ไว้ที่ 7 ครับ ความอิ่มสีลบ 12 แสงไฟรอบๆใช้ไว้ที่ 10 ครับ ความชัดนะครับไว้ที่ 9 ไฮไลท์ลบ 20 ครับ เงาลบ 15 สีขาวลบ 10 ครับ อุณหภูมิปรับไว้ที่ลบ 15 ครับ โทนสีไว้ที่บวก 10 ครับ เลื่อนใช้ไว้ที่ 27 ครับ ขอบมืดใช้ไว้ที่ 15 ฮะ เพียงเท่านี้คุณก็ได้ไฟล์วิดีโอสวยๆแบบนี้ไปใช้เลยครับ ความรู้ดีๆแบบนี้ชอบไหมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะที่ช่อง Tonzcreator ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณสนใจโรงเรียนแอดมาได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันในคอร์สนะฮะ สีเขียวนะ